สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ รายการที่อ้อมจะมานำเสนอนะคะ ครบเครื่องเรื่องความแซ่บเกี่ยวกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ความรักรวมไปถึงการแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะคะ จากอ้อมนะคะ ที่อ้อมจะมาเก็บรวบรวมไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้ามาฟังอ้อมพูดเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะมานำเสนอให้กับ เรียกว่าทุกท่านได้เข้ามาฟังนะคะ อ้อมจะมาเสนอวิธีนะ เสนอวิธีชวนคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ วงเล็บด้วยนะ ที่เราชอบหรือที่คุณชอบนะคะ เราจะชวนคุยเขายังไงดีล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆเราต้องดูโอกาสก่อนนะคะ โอกาสที่เหมาะๆที่เราจะได้คุยกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ ชวนคุยไปเลย ทานข้าวหรือยังนะคะ อันนี้อ้อมบอกความหมายก่อนนะคะ คืออ้อมไปแอบถาม เรียกว่าสามีมาว่าความหมายของ ถ้าคนไทยนะคะ ถามผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย หรือเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคนไทยถามผู้ชายหรือว่าถามคนไทยด้วยกันเนี่ย ถามว่ากินข้าวหรือยัง นอนหรือยัง อันนี้คือเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ มันก็คือมารยาทในสังคมทั่วไปนะคะ มันก็คงอาจจะไม่ได้หมายความว่าจีบ คือคนเป็นเพื่อนก็สามารถคุยกันได้ ถูกต้องไหมคะ แต่ว่า มันแปลกค่ะ มันแปลกสำหรับคน คนญี่ปุ่น เนี่ย แฟนอ้อมบอกว่าเนี่ย การที่ผู้หญิงไทยเราไปถามเขาว่าทานข้าวหรือยังเนี่ย มันหมายความว่า เราอะไปจีบเขา นะคะ คือเหมือนกับว่าเนี่ยความคิดเขา เขาคิดว่า เขาจะคิดว่าการที่เราไปถามเขากินข้าวหรือยัง ถ้าเขายังไม่ได้ทานข้าวแสดงว่าเราอะจะชวนเขาไปทาน มันคือวิธีการจีบนะคะ เช่นกันค่ะ อย่างอันที่สอง หนึ่งกับสองคู่กันนอนหรือยัง ก็เหมือนกันเขาก็จะคิดว่าเนี่ย การที่เราอะทักไปคุยเขาแบบนั้นเนี่ย หมายความว่าเราอยากจะคุยกับเขาต่อ หรือว่าอยากจะขอคุยกับเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นวิธีที่อ้อมเสนอไปเลย ชวนคุย เพราะว่าคนที่เราชอบ ชวนไปเลย ถึงแม้ความหมายเราจะ เราก็คิดว่าเป็นความหมายของเรา แต่ถ้าผู้ชายญี่ปุ่นเขาคิดความหมายเขาแบบนั้น มันก็เป็นผลดีอยู่แล้ว เขาจะได้รู้ว่าเนี่ย เออ เราชวนเขาทานข้าวนะ ถ้าเขามีใจให้เรา เขาอาจจะไปทานกับเราก็ได้ หรือเขาอาจจะยังไม่ได้มีใจหรอก แต่เขาเรียกว่าให้เกียรติไปทานกับเราเป็นเพื่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับเราเหมือนกันนะคะ เราจะได้เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่เออเราจะได้แบบเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ เรียกว่าในระยะยาวได้ ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน ค่อยๆเดินไปนะคะ ถัดมาหนึ่ง หนึ่งสองเมื่อกี้คือ ทานข้าวหรือยัง นอนหรือยัง อันนี้หนึ่งสองเหมือนกันนะคะ อันดับมา อันดับถัดมาข้อที่สาม ชวนไปดื่มเลย <laughs> อันนี้เป็นวิธีของอ้อมเอง สามีอ้อมถามแล้วอ้อมมาชวนคุยยังไง ชวนผมคุยยังไง อ้าว ก็ ไม่ได้คิดอะไรอะ แต่ชวนไปกินเหล้ากินเบียร์ ชวนไปดื่มในร้านรีสอร์ท ชวนไปดื่มเลย ดื่มปกติก็ไม่ได้เป็นอะไร ดื่มไปด้วยคุยไปด้วย โอ้ สนุกนะ คุณอย่าไปโฟกัสแบบว่า เฮ้ย ฉันไปดื่มแล้ววันนี้ฉันจะต้องได้เป็นแฟนคุณแน่ หรือว่าฉันจะได้นอนกับคุณแน่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ให้มันละ relax หน่อยนะ คือให้มันแบบ nice หน่อยในตอนกลางคืนแบบ อ่า คุยแบบสบายๆ คุยกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง คุยกันในเรื่องในทิศทางเดียวกัน มันจะได้แบบว่า เออ ครั้งหน้า ก็ไปดื่มกันอีกไง มันจะได้ไม่ได้มีโอกาสแค่ครั้งเดียว อย่าตัดความสัมพันธ์เพียงโอกาสที่เจอกันแค่ครั้งเดียวนะ อันนี้อ้อมแนะนำ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเจอกันปุ๊บ โอ้โห ต่อไปไม่ ไม่ได้เจอกันแล้ว อันนี้มันตัดความเรียกว่าตัดอนาคตเราไปเลยอะนะคะ อันดับถัดมาข้อที่สี่ ชวนไปเที่ยว เนี่ยจากดื่มเสร็จแล้วเราก็ชวนไปเที่ยวไง เที่ยวต่างจังหวัดข้างๆ ใกล้ๆอย่างกรุงเทพเราก็จะมีจังหวัดใกล้ๆ หรือเที่ยวในกรุงเทพของเราก็ได้ จะไปเที่ยววัดหรือเที่ยวตามสไตล์เรา เออชวนดูหนัง อันนี้มันก็อีก อีก อีก อีกมุมนึง อีก เรียกว่าอีกกิจกรรมนึงที่เออคนไทยเขาก็ฮิตทำกันอะไรเงี้ย ชวนไปเที่ยวเลยนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะแบบว่าเออได้เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเนี่ย สร้าง relationship กับเขาแล้วอะ เรายังมีโอกาสที่จะพบเจอเขาด้วยนะคะ ได้มีโอกาสได้มองหน้าสบตากันปิ๊งๆนะคะ แล้วก็เราก็จะได้มีโอกาสทำคะแนน สร้างคะแนนให้เขาอะประทับใจเขาเรายิ่งขึ้นไปนะคะ อันดับถัดมาข้อสุดท้าย อันนี้ชวนทำอาหาร อ่า อย่างที่อ้อมบอกในคลิปของอ้อมรายการอ้อมมันจะมีคือวิธีสร้างความประทับใจให้ผู้ชายญี่ปุ่นมันมี และข้อนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อนั้นนะคะ ที่แบบว่าเออเราจะสร้างความประทับใจให้เขา ให้เขาหันมาชอบเราแล้วก็โฟกัสเราได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคืออะไร ทำอาหารนะคะ ทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำแบบเออแบบช่วยกันทำ ช่วยกันคิด เอ๊ะ วันนี้เราจะทำอะไร จะทำสลัดไหม สปาเกตตี้ไหม อาหารไทยรู้สึกว่าเครื่องมันเยอะ อาหารญี่ปุ่นเราก็เข้าถึงยากอะ ไปทางยุโรปสิ สปาเกตตี้ก็ได้ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต search เอาง่ายๆ ค่อยๆทำ ฝึกทำด้วยกันก็ได้นะ มันดูเป็นรูปหัวใจเลยนะ ทำด้วยกันน่ะ แล้วก็ทานด้วยกัน มันดูมีความสุขนะ มันดูกุ๊กกิ้งมุ้งมิ้งนะคะ แน่นอนความสัมพันธ์คุณอะจะก้าวไปในแบบในทางทิศทางที่ดีขึ้น แล้วเขาจะชอบในความเป็นตัวตนของคุณยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องแบบพยายามสร้างอะไรเยอะนะคะ นะคะ คือให้เป็นตัวของเราเองอะ พูดแล้วน้ำลายค่ะ โอเค ก็หวังว่า ห้า ข้อนี้จะช่วยให้ผู้หญิงไทยหรือคนที่เข้ามาฟังคลิปอ้อมเนี่ย มีแรงบันดาลใจ มี inspiration ในการที่จะเรียกว่าเอาไปทำหรือไปปฏิบัติได้นะคะ ว่าเออฉันจะไปชวนคุยผู้ชายญี่ปุ่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งหมด ห้า ข้อนี้จะเกิดขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับโอกาส จริงๆ ถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นที่อยู่ในที่ทำงานอะโอกาสมันอาจจะยากหน่อย ยากนะคะ อันนี้อยู่ที่ความกล้าของเราด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายอย่างให้ต้องสังเกตเนาะผู้ชายญี่ปุ่นในที่ทำงาน แต่ถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นที่เราพบเจอในแอปพลิเคชันแอปหาคู่ มันก็อาจจะมีโอกาส แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสังเกตให้ดีว่าผู้ชายที่มาจากแอปหาคู่เนี่ย บางทีมันอาจจะไม่รู้ไม่จริงใจ บางทีก็จะมีคนดีบ้าง บางทีอาจจะโดนหลอกล่อบ้าง อันนี้ก็ต้องระวังตัวความปลอดภัยของเราด้วยนะคะ ก็จะให้ดีก็เจอผู้ชายญี่ปุ่นตามร้านอาหารหรือแบบเออได้มีโอกาสได้คุยกันทักกันนะคะ บางคนก็เจอกันในโซเชียลประมาณนึงนะคะ แล้วก็มาเจอกันแล้วมานั่งคุยกันเป็นเพื่อน อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมระวังความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยค่ะ ก็ลากันไปก่อนเท่านี้ละกันเนาะ สวัสดีค่ะ